สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของบริษัทโดส456จำกัด เป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าปุ๋ยอากาศภาษาอังกฤษเรียกว่า Air Fertilizer เป็นเทคโนโลยีที่มีมานานแล้วนะครับในโลกนี้นะครับมีหลายประเทศที่นำมาใช้ ก็คือการเพิ่มปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับพืชนั่นเอง ถามว่าพืชต้องการคาร์บอนไดออกไซด์ไปทำอะไร มันเอาไปใช้ในการสังเคราะห์แสงนั่นเอง เพราะว่าวัตถุดิบของการสังเคราะห์แสงมันจะมี 2 ตัว คือคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำพืชเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเนี่ยให้เป็นน้ำตาลและก็ออกซิเจนเห็นไหมครับ วัตถุดิบตั้งต้นก็คือ CO₂ คาร์บอนไดออกไซด์หมายความว่าถ้าเราไปเพิ่มวัตถุดิบสารตั้งต้นให้กับพืชเนี่ยพืชมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นผลผลิตได้มากขึ้นนั่นเองในอดีตเนี่ยนะครับต่างประเทศเนี่ยเขานิยมเติมนะครับ CO₂ ให้กับพืช โดยเลยครับสร้างโรงเรือนแล้วก็ปล่อย CO₂ เนี่ยนะครับจากถังเพื่อให้พืชได้รับ แต่เทคนิคที่ว่านี้มันยุ่งยากทำไม่ได้จริงในแปลง แต่โดสเนี่ยนะครับมีความก้าวหน้าล้ำไปไกลเลย ก็คือเราสามารถนะครับสกัดแร่จากธรรมชาติเนี่ยนะครับมาเป็นสารต้นตอการสังเคราะห์แสงคือ CO₂ ได้ แล้วก็ฉีดพ่นให้กับพืชเลย ในแปลงจริงเลยครับในกลางแจ้งเลยไม่ต้องสร้างโรงเรือนซึ่งเป็นอีกระดับของการพัฒนาเทคโนโลยีในการเติม CO₂ ให้กับพืชนั่นเองโดสเป็นเจ้าแรกครับพี่น้องครับเป็นนวัตกรรมที่จะมาพลิกโฉมวงการเกษตรไทย หลักการทำงานของ CO₂ ครับในธรรมชาติเนี่ยมันมี CO₂ อยู่จำกัด วัดออกมาแล้วได้แค่ 400 ppm ก็คือ 400 ส่วนในล้านส่วน แต่พืชต้องการ 3 เท่า ก็คือ 1,200 ppm นั่นเอง ทีนี้นะครับจะยกตัวอย่างนะครับการใช้โดสคาร์โบกับผลไม้ครับพี่น้องครับ ผลไม้เนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับมันจะมีระยะของการเขาเรียกว่าสะสมอาหารก่อนสร้างใบเพื่ออะไรครับก็เพื่อสะสมคาร์บอนนั่นเองให้มากที่สุดเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันออกดอก การออกดอกเนี่ยนะมันต้องการคาร์บอนนะครับกับไนโตรเจนในสัดส่วนที่พอเหมาะเรียกว่า C N ratio หรือสัดส่วนระหว่างคาร์บอนกับไนโตรเจนนั่นเองที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีความยุ่งยากตรงขั้นตอนนี้มากเลย เขาต้องหาสารมาตัดตัว N ครับ คือลดตัว N ให้ต่ำมากที่สุดเพื่อให้ตัว C มากขึ้น แต่ของเราเนี่ยกลับกันเลย เราไม่ต้องทำอะไรกับ N เลยครับ เราแค่อะไรครับ แค่ไปเติมตัว C ให้สูงขึ้น 3 เท่า เพราะฉะนั้นผลที่ได้ก็คือ C N ratio เนี่ยจะสูงขึ้น หมายความว่าพืชเนี่ยนะครับออกดอกได้เลย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยโน่นนี่นะครับ ให้วุ่นวาย ไม่ต้องใช้ตัวตัด N ให้ต่ำลง ไม่ต้องใช้ แค่ใช้ โดสคาโบของเดียวเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องเพิ่ม C เข้าไปเลย 3 เท่า ระยะออกดอกนี่ 100% เลยเห็นไหมครับ นี่คือผลของโดสคาโบกับผลไม้ลำไยนะครับในอดีตเนี่ยนะครับพี่น้องต้องใช้เขาเรียกว่าโพแทสเซียมอะไรนะไนเตรตนะครับเพื่อไปกดเลยครับกดตัว N ให้ต่ำลง แต่สารตัวนี้มันมีอันตรายมันระเบิดได้ แต่ของเราเนี่ยไม่ต้องไปใช้โพแทสเซียมไนเตรตอีกต่อไปแค่ใช้โดสคาโบกล่องเดียวเนี่ยไปแทนสารกระตุ้นที่ไปตัดตัว N ได้เลยข้ามขั้นตอนนั้นไปเลยนะครับเขาเรียกสารราดเพื่อไปกระตุ้นให้การเกิดการออกดอก แต่ของเราไม่ต้องใช้สารราดใช้แค่โดสคาโบกล่องเดียวจบเลยครับสามารถกระตุ้นการออกดอกได้ทันทีเลย ทุกฤดูกาลทุกช่วง ได้อย่างง่ายดายส่วนพืชไร่พืชสวนชนิดอื่นหลักการเดียวกันครับ ข้าว ถ้าใช้โดสคาร์โบก็จะไปเติมคาร์บอน พืชก็เปลี่ยนคาร์บอนให้เป็นแป้งและน้ำตาลมากขึ้น น้ำหนักของรวงข้าวก็จะเพิ่มขึ้นผลผลิตเพิ่มขึ้น ปัจจุบันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรในภาคกลางเนี่ยนะฮะที่ใช้โดสคาร์โบร่วมกับโดสเอ็กซ์ตร้านาโนเนี่ยครับสามารถเพิ่มผลผลิตข้าวได้ 3 เท่าครับตอนนี้จาก 500 กิโลกรัมต่อไร่ ตอนนี้ได้สูงสุด 1,500 กิโลกรัมต่อไร่ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว และพี่น้องเกษตรกรภาคกลางเนี่ยนะครับตอนนี้โอ้โหนะกำลังงากันเลยนะครับทั่วประเทศเลยเห็นไหมครับพืชไร่พืชสวนนาข้าวได้หมดเลยผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอนครับจาก 500 กิโลกรัมต่อไร่เป็น 1,500 นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศเป็นครั้งแรกเลย นี่คือโดสคาร์โบครับอยากแนะนำแล้วก็ฝากพี่น้องเกษตรกรไว้
ตั้งแต่ทำมาไม่เคยได้อย่างนี้นี่ครั้งนี้ครั้งแรก สวยสวยมาก ไม่เคยได้อย่างนี้เลยเนี่ยปลื้มไปหมด
สุดยอด
ไม่เคยเจอแบบนี้
นี่ครั้งแรกของแม่เลย
ครั้งแรก
เกษตรกรต้องการความลดต้นทุนอยู่แล้วทำนาเนี่ยให้มันได้อย่างเงี้ยปลื้มถูกไหมล่ะมันได้เยอะแน่
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เลยใช้แต่เพราะ
ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่เลยเนี่ย
ไม่ได้ใช้เลย
ปุ๋ยรับประกันเลยไม่ได้ใส่สักถุงเดียวปุ๋ย
การันตียืนยันจากพี่น้องเกษตรกรจริงๆว่าใช้โดสอย่างเดียวไหม
ใช้รถอย่างเดียว
เนี่ยครับ
อันนี้ปุ๋ยไม่ได้ใส่เลยใช่เขาเรียกป้าไม้ว่าไงรู้ไหม
เนาะ ไหนแม่ ว่า
ยายโดส
ยายโดสโอ้โหตอนนี้เป็น
ใช่เพราะว่าฉันใช้ได้ผลเลยฉันบอกเขาเขาก็ว่ายายโดสมาแล้วเขาบอกว่าอย่างนี้
นี่ เป็นตัวแทบจะเป็นตัวแทนของหมู่บ้านแล้วนะตอนนี้
ใช่บางคนเขาคิดว่าทางบริษัทจ้างมาหรือไงมาพูดขายแต่โดสให้เขาบอกว่าอยากให้พี่น้องประหยัดต้นทุน
ใช่ไหม ครับ
เห็นใช้แล้วมันได้ผล
ลดต้นทุนด้วยเนาะ
ใช่ ก็เลยบอกเขาเขาเลยเรียกแต่ยายโดส
โอ้ยแม่ใหญ่กว่าเลี้ยงพี่พี่ก็
ฉีดปุ๊บอีก6 ชั่วโมงมานาข้าวเปลี่ยน
เปลี่ยนสีเลย
เป็นไงด็อกเตอร์
เลยครับใบจะรับแสงสังเคราะห์ดีมากเลยครับ
ครับ
โอ้ผมก็จบอย่าง smart นะเนาะพี่
นี่
ตัวทดลองอยู่แล้ว
Smart Farmer
ใช่ไหม
อะไรไม่ดีไม่เอาลองเองนั่งสังเกตเลยนั่ง
ครับ
สุดยอด
กระท่อมไม่ไปไหน
6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงใบ
หันมา
ปิดแอบหลับไปตื่นมาเอาข้าวเปลี่ยนเลยเขียวปิดเลย